สวัสดีครับผมนนธวัชน์ เตชะธรรมเศรษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์โพพยะนะครับจากบริษัท BAG King Foam Group นะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดบางพีนะครับ
ใช่
วัดหลวงพ่อโตจังหวัดสมุทรปราการนี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับก่อนที่จะไปทำงานครับเดี๋ยวเราจะพาไป ร่วมกันทำบุญก่อนไหว้พระนะครับถวายสังฆทานกันด้วยครับไหนๆก็มาแล้วเราก็ถือโอกาสมาทำบุญด้วยเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าการทำบุญในวันนี้มีอะไรบ้างครับรอติดตามรับชมกันเลยครับ
ได้เลยครับ ครับ ครับผม ครับ
ถิน
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในวัดนะครับซึ่งผมกับคุณนนทวัฒน์
ว่าครั้งหนึ่งภาษา หรือภิกษุ
ครับ
วันนี้เราจะไป
ชาวเมืองปาวาจำนวน 30 รูป
เดินทำบุญกันข้างในนะครับแล้วก็ไปสักการะขอพรนะครับ
เดินทางด้วย
วันนี้เราจะมาดูข้างในว่าความสวยงามขององค์หลวงพ่อโต
บางแผงขอแลกสักใบเนาะ
แล้วก็ความศรัทธาของประชาชนที่นี่เป็นยังไงบ้าง
แลกให้จะได้ใส่ตัว 160 พอ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
1 ทอง 100สุทธิแบงค์พันทั้งนั้นเลย
ครับตามมาเลยครับ
พกมาซะเยอะเลย หนึ่งอีกสักสองท่าน
ซึ่งดอกไม้นี่ก็บ่งบอกถึงความหมายนะครับว่าเราจะ
ขออีกสักสองเจ้าภาพ
ไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ดังดอกดาวเรืองรุ่งโรจน์เราเอง
นี่เราก็ได้เข้ามาอยู่ในบริเวณโบสถ์ใหญ่นะครับโบสถ์ใหญ่ที่มีองค์หลวงพ่อโตอยู่ด้านในนะครับองค์ใหญ่ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากองค์หลวงพ่อโตที่เขาเล่าลือกันว่าลอยน้ำมาครับองค์
ครับ
เจ้าภาพเงิน
ใหญ่มากแต่ลอยสามารถลอยน้ำขึ้นมาได้แล้วก็
100 กับอีก 60 บาท
เจ้าอาวาสองค์ก่อนๆนะก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับก็คือ
จะเป็นสังฆทาน นี้นะครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับในวัดแห่งนี้ครับใช้
สังฆทาน
กินก็ได้ดื่มก็ได้แล้วแต่นะครับ
ที่ถวายที่ศาลาที่สำคัญก็จุดถวายสังฆทาน
ใช้ล้างหน้าคือล้าง สิ่งชั่วร้ายออกจากตัวนี่เองเพื่อเป็นความสิริมงคลครับก็
เลือกสังฆทานได้เลยชอบกระป๋องเล็กยกกระป๋องเล็ก
ฟรีนะครับแล้วแต่เราบริจาคด้วยครับ5 บาท 10 บาทก็ได้ครับเราสามารถเอามาล้างหน้าลูบหน้าลูบผมได้อันนี้ก็
ครับ
ชอบกระป๋องใหญ่ก็ยกกระป๋องใหญ่
เป็นน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับเราเข้าไปไหว้เสร็จแล้วออกมา
จะทำบุญเท่าไหร่
ล้างน้ำมนต์ก็เหมือนถึงขจัดปัดเป่า
ตามกำลัง
ครับผม
สิ่งชั่วร้ายออกจากตัวนั่นเองครับ
ศรัทธาของท่าน
เดี๋ยวเราจะไปปิดทององค์พระ
ใช่ครับ
หลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งจริงๆเรามาที่เนี่ยก็เป็นประจำกันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ผมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มใส่ศรัทธาองค์ท่านหลวงพ่อโตอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเรามาได้มาทำงานด้วยเนาะเราก็จะได้มา
ครับ วันนี้เราก็มาทำงานด้วยแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็มาสอนวิทยาทานในการทำบุญที่ถูกต้องให้กับทุกๆคนด้วยครับใช่ครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามการที่เราจะแปะทององค์หลวงพ่อโตในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
ว่าจะเป็นยังไงองค์ท่านจะสวยงามแค่ไหน
ได้ครับ ตามเข้าไปดูเลยครับ
ครับผม
ก็อธิษฐานหน่อยนะครับว่าอยากจะประสบความสำเร็จด้านไหนนะครับเราก็ขออธิษฐานตรงนี้ได้เลยปิดหูปิดตาปิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปิดหูปิดตาก็เพื่อเปิดแสงสว่างให้เรามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นก้าวหน้ากว่าคนอื่นปิดหูก็หมายถึงว่าการได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยินนะครับคือทำให้เราแบบว่ารับรู้รับฟังได้ดีขึ้นดีกว่าตรงอื่น ปิดตรงปากก็หมายถึงว่า เปิดวาจาหมายถึงว่าการที่จะ เจรจาค้าขายหรือว่า สื่อสารกับคนอื่นนะให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองด้วยดีอันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะครับนำไปใช้กันได้ครับที่ผมปิดนะครับก็จะปิดปากนะครับแล้วปิดตานะครับแล้วก็ปิดหูนะครับ อันนี้เมื่อกี้ปิดปากนะครับอันนี้ก็จะปิดที่ตรงตานะครับ ครับ อะไรก็อธิษฐานไปด้วยว่าเราต้องการอะไรครับ
ครับ
แล้วก็ปิดที่หูครับมีทั้งหมด3แผ่นนะครับที่เรามาทำวันนี้ จะปิดหลังพระก็ได้ครับหน้าพระองค์พระก็ได้หมดครับก็สามารถปิดได้แล้วแต่ว่าแล้วแต่ความเชื่อเราก็อธิษฐานไปด้วยว่าเราปิดไปเพื่ออะไรขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับแล้วก็อธิษฐานอีกทีนี่ก็จะเป็นการวางเหรียญครับวางเหรียญนี่ครับ รอยเท้าพระพุทธบาทนะครับของที่วัดหลังนี้ที่วัดนี้ก็มีนะครับเป็นรอยการวางเหรียญก็หมายถึงว่าความมั่นคงตั้งมั่นถ้าวางได้นะครับก็จะเป็นความมั่นคงของชีวิตตั้งมั่นเป็น แล้วแต่ความเชื่อนะครับก็ลองมาทำกันดูได้ครับ